สำหรับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเปิดเป็น GL แล้วกันนะครับ เปิดเป็น GL ของกรณีปรับผ่านค่าเผื่อ เป็น GL ปรับผ่านค่าเผื่อนะฮะ เราจำได้ว่าตอนสิ้นปี x1 เนี่ย มูลค่าที่บันทึกเอาไว้30,000ถูกไหมครับ ตามเนี้ยตามปรับผ่านค่าเผื่อนะ บันทึกไว้30,000แล้วก็บอกว่ามันควรจะเหลือ 25,000 นะดังนั้นเราก็ปรับ 5,000 นะฮะมันก็จะมีค่าเผื่ออยู่ทางด้านเครดิต 5,000 ตอนสิ้นปี x1 นะครับดังนั้นผมก็จะใส่เลยครับสิ้นปี x1 มีค่าเผื่ออยู่ 5,000 นะแต่ว่าที่บันทึกด้วยเงินลงทุนมันก็จะโชว์อยู่ด้วยยอด 30,000 อยู่แล้วปกติเพราะมันไม่ได้ปรับโดยตรงเข้าไปที่ตัวเงินลงทุนดังนั้นตัวเงินลงทุนเนี่ย มันจะโชว์ด้วยยอด 30,000 เป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้พอมาถึงตอนสิ้นปี x2 ผมจะใช้ปากกาขาวแล้วกันนะครับ พอมาถึงสิ้นปี x2 เนี่ยโจทย์เขาว่ายังไง ในตอนสิ้นปี x2 เนี่ยเขาบอกว่ามูลค่ามันเนี่ยมูลค่าเงินลงทุนตัวนี้นะฮะ เขาบอกว่าเงินลงทุนมันเหลือ 27,000 ดังนั้นหมายความว่าไงครับเงินลงทุนมันต้องเหลือ 27,000 เมื่อเงินลงทุนมันต้องเหลือ 27,000 หมายความว่า ก็มันก็คือการ เอามูลค่า 30,000 เนี่ยลบ 5,000 แล้วให้มันเหลือ 27,000 นะครับ เนี่ย 30,000 ลบ 5,000 ให้เหลือ 27,000 เพราะเราไม่ได้ปรับตัว เงินลงทุนโดยตรงเราจะต้องปรับผ่านค่าเผื่อ ดังนั้นทำยังไงดี ถ้าเกิดเรามองตรงนี้เราจะเห็นว่า 30,000 มันลบ 5,000 มันเหลือ 25,000 แต่เราต้องการให้มันเหลือ 27,000 ตามราคายุติธรรมนะครับดังนั้นวิธีการก็คือเราต้องไปปรับค่าเผื่อ นะฮะไอ้ตัวนี้มันเราไม่กระทบมันเราต้องทำให้ตัวค่าเผื่อเนี้ยให้มันลบกับไอ้ตัวเงินลงทุนแล้วให้มันเหลือ 27,000 ดังนั้นก็แปลว่า 30,000 มันจะต้องลบอะไรแล้วเหลือ 27,000 มันก็ต้องลบ 3,000 ค่าเผื่อต้องเหลือ 3,000 เท่านั้นเมื่อค่าเผื่อจะเหลือ 3,000 เราก็ต้องปรับปรุงที่ฝั่งนี้ 2,000 ถูกไหมครับ เพื่อให้ค่าเผื่อมันเหลือแค่เพียง 3,000 พอค่าเผื่อมันเหลือ 3,000 แล้วเนี่ย เวลาที่เราเอายอดคงเหลือไปโชว์ในงบฐานะการเงินมันก็เอาตัวนี้กับตัวนี้ลบกัน มันก็จะเหลือ 27,000 ตามที่ควรจะต้องเป็นในราคายุติธรรมตอนสิ้นปี x2 นะครับดังนั้นสรุปก็คือเราจะต้องล้างค่าเผื่อทางด้านเดบิต นะครับสำหรับการปรับผ่านค่าเผื่อโดยเดบิตค่าเผื่อและผลต่างก็เข้ากำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นขีดงบกำไรขาดทุนมันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ เดบิตค่าเผื่อ 2,000 ก็เป็นไปตามที่ผมเขียนเนี่ยเดบิตค่าเผื่อ 2,000 แล้วก็ผลต่างก็เข้ากำไรขาดทุน 2,000 นะครับนี่คือลักษณะของการปรับผ่านค่าเผื่อนะครับ